แบ่งรับสินค้าหลายๆ งวดจากใบส่งสินค้าไปที่ใบรับสินค้าทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้ไปสร้างใบสั่งซื้อให้เรียบร้อยก่อนที่เมนูใบสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วพอเราได้ใบสั่งซื้อมาแล้ว ก็มากดที่สถานะของเอกสาร แล้วเลือกที่แบ่งจ่ายใบรับสินค้าเลยค่ะ ระบบก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราเลือก ว่าจะแบ่งตามยอดเงิน หรือว่าแบ่งตามจำนวนสินค้านะคะ ซึ่งการแบ่งตามยอดเงินจะเหมาะสำหรับการทยอยชำระเงินเป็นงวดๆให้กับทาง Supplier ส่วนการแบ่งตามจำนวนสินค้าจะเหมาะกับการทยอยรับสินค้าเข้าบริษัทเป็นรอบๆค่ะ เคสแรก สมมุติว่าเราแบ่งตามจำนวนเงินก่อน เมื่อกดสร้างเอกสารแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ จะมีช่องให้กรอกยอดแบ่งชำระ แล้วเราก็เลือกนะคะ ว่าเราจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจำนวนเงิน ซึ่งถ้าเลือกอันใดอันหนึงแล้ว งวดถัดไปก็ต้องแบ่งด้วยวิธีเดียวกันนะคะ เช่น แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ งวดแรกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็กรอกได้เลยค่ะ ทีนี้ตรงช่องที่บอกว่า รับเข้าสต็อกในครั้งนี้ หมายถึงเราต้องการให้ระบบรับสินค้าเข้าสต็อกเลยไหม หากเราได้รับสินค้ามาแล้วก็ติ๊กเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากยังไม่ได้รับสินค้ามาก็ค่อยมากดในงวดถัดไปได้ค่ะ พอเลือกอะไรเสร็จแล้วก็กดบันทึกและปิดเอกสารของเราได้เลยค่ะ พอออกมาหน้าแรกแล้วนะคะ สถานะของใบสั่งซื้อก็จะเปลี่ยนเป็นแบ่งจ่ายแบบนี้เลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถกดที่ตัว ไอ สีชมพูนี้ เพื่อดูประวัติการแบ่งจ่ายได้ด้วยนะคะ ระบบก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้ ว่าชำระเงินไปแล้วเท่าไหร่ และตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ค่ะ พอเราไปดูที่ใบรับสินค้านะคะ ก็จะเจอกับเอกสารที่เราออกไปเมื่อกี้เลย และถ้าเรามีการจ่ายเงิน Supplier เรียบร้อยแล้ว ก็ให้มากดชำระเงินที่ใบรับสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจ่ายไปด้วยวิธีใด เช่น โอนเงิน แล้วโอนออกจากบัญชีไหน ก็เลือกให้ถูกต้องและบันทึกได้เลยค่ะ ทีนี้พองวดถัดไปนะคะ ก็ให้มาที่ใบสั่งซื้อใบเดิม แล้วก็กดที่สถานะเพื่อแบ่งจ่ายให้ครบทุกงวดได้เลยนะคะ ถ้าครบแล้วสถานะของใบสั่งซื้อจะกลายเป็นดำเนินการแล้วแบบนี้ค่ะ และอย่าลืมไปกดเก็บเงินทุกงวดให้ครบด้วยนะคะ ถัดมาเป็นการแบ่งจ่ายแบบจำนวนสินค้ากันบ้างค่ะ วิธีการก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ คือเรามากรอกจำนวนสินค้าที่แถวรายการตรงนี้เลยค่ะ ว่าเราต้องการรับสินค้ามาจำนวนเท่าไหร่ จากนั้นก็กดบันทึกและปิดได้เลยค่ะ สถานะของเอกสารก็จะกลายเป็นแบ่งจ่ายแบบนี้นะคะ และเราก็สามารถกดที่ตัว ไอ สีชมพูเพื่อดูประวัติการแบ่งจ่ายได้เช่นกันค่ะ จากนั้นอย่าลืมมากดเก็บเงินที่ใบรับสินค้าตอนเราชำระให้ Supplier เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มาแบ่งจ่ายที่ใบสั่งซื้อใบเดิมให้ครบทุกงวดเลยค่ะ โดยระบบนะคะจะขึ้นจำนวนที่เหลืออยู่มาให้ทันที ถ้าครบงวดนี้ก็กดบันทึกเอกสารได้เลยค่ะ และสุดท้ายก็คือการเพิ่มการชำระเงินนั่นเอง ว่าเราจ่ายเงินไปด้วยวิธีใด เท่านี้ก็บันทึกการแบ่งจ่ายใบรับสินค้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ